สวัสดีครับ ในโลกของเครื่องเสียง สายที่จะเชื่อมต่อ ระหว่างตัวแหล่งโปรแกรมต้นทางกับ Integrate หรือ Pre-Power นะฮะก็คือการใช้สายสัญญาณ นะครับ ผู้ผลิตสายสัญญาณ นะครับสัญชาติไทยนะครับ รายหนึ่งที่ถือว่ามาแรงมากๆนะครับ สายของเขาเนี่ย ได้รับการยอมรับจากนักเล่น สามารถท้าชนกับสาย แบรนด์ดังที่ราคาแพงจากต่างประเทศได้ นั่นคือ Life Audio ครับ Life Audio ตัวที่ส่งมาพรีวิวในครั้งนี้นะครับ เป็นซีรีส์ Essence MK2 นะครับ MK2 หรือ Mark II นะฮะที่เราชอบเรียกกันก็คือเป็นการปรับปรุงจากรุ่นแรก นะฮะ ในซีรีส์ของสายก็จะถือว่าเป็นรุ่นระดับกลาง นะฮะเพราะตัวรองลงไปก็จะเป็นรุ่น Go นะครับ MK2 LD5 MK2 แล้วก็ LD3 MK2 ตัว Life Audio Essence MK2 นะครับก็จะบรรจุมาในกล่องตัวนี้นะฮะเป็นกล่องกระดาษ นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันครับ การใส่ถุงมือก็แล้วแต่ บุคคลนะครับ ว่าจะเป็นการป้องกันการเป็นรอยหรือว่า ลบ การ ไฟฟ้าสถิตต่างๆนะครับ สายสัญญาณนะครับเป็นแบบ balance นะครับ XLR นะครับความยาว 1 เมตร อันนี้ที่หัวนะครับก็จะ มีสกรีนนะครับ Life Audio ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ชื่อรุ่นนะครับ Essence MK2 หัวเนี่ยทาง Life Audio เนี่ยก็สั่ง จากโรงงานนะฮะทำขึ้นมาแล้วก็มา ดัดแปลง ปอกตัวนี้ครอบเข้าไปนะฮะเพื่อให้มันเข้ากับคอนเซปต์ของทางร้าน ตัวสายเนี่ยจะเห็นว่าแยกชัดเจนนะครับระหว่างบวกกับลบนะฮะด้วยปลอกสีแดง เป็นขั้วบวก นะครับแล้วก็สีดำเป็นขั้วลบตัวสายเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่ภายในก็ บรรจุด้วยสูตรลับต่างๆของทาง Life Audio นะครับน่าจะเป็นการผสมผสานกันของ ตัวทองแดงที่เป็นหลายชนิดหลายไซส์นะฮะที่ลองแอบส่องเข้าไปดู มีการใช้ชิลทองแดงหุ้มทั้งเส้นอีกทีหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วก็มาหุ้มด้วยหนังงูตัวนี้เพื่อให้มันดูความเรียบร้อยแล้วก็ สวยงามนะครับ มาถึงการใช้งานนะฮะสายเนี่ยจะเห็นว่าอ่อนตัวนะครับได้ดี ดัดโค้งได้ง่ายนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะอันนี้จะ สะดวกสบายในการ เชื่อมต่อระหว่าง เครื่องต่างๆได้ดีกว่าสายที่เป็นสายแข็งนะครับเพราะสายแข็งเนี่ยบางทีดัดไม่ได้เลยอันนี้ดัดได้สบายนะครับ ตัวผมเองนะฮะได้รับโจทย์มาก็คืออยากให้ลองเทียบประเด็นในระหว่าง burn นะครับก็คือก่อน burn และหลัง burn ว่าเสียงเนี่ยมีความแตกต่างกันหรือไม่ จริงๆแล้ว โดยทั่วไปนะฮะสายต่างๆไม่ว่าจะเป็นสายสัญญาณสายไฟสายลำโพงจะต้องมีการ burn-in อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีความแตกต่างกันไปมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคการออกแบบ แล้วก็ ตัวนำนะครับถ้าผมว่าตัวนำเยอะๆอย่างพวกสายไฟอย่างเงี้ยนะครับจะชัดเจนว่าอาจจะต้องใช้เวลา burn-in ที่ หลายสิบชั่วโมงหรือเป็นร้อยชั่วโมงขึ้นเพื่อให้ทองแดง หรือตัวนำต่างๆที่บรรจุอยู่ข้างในเนี่ยได้ ประสิทธิภาพของกระแสไฟที่เต็มอิ่ม แล้วก็จะแสดงประสิทธิภาพออกมาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัว Life Audio Essence MK2 ตัวนี้นะฮะ เมื่อลองเสียบ ในชั่วโมงแรก กับผมใช้เวลา burn ไปเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันจะพ้น burn ได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับก็ประมาณสัก80 ชั่วโมง เสียงแรกที่ออกมาก็ถือว่ามีแววที่น่าฟังเลยนะครับคือ ถ้าบอกว่ามัน burn แล้วก็น่าจะ ใช้ได้เลยนะฮะเพราะว่าเสียงเนี่ยมันมีความราบรื่นนะฮะจุดเด่นคือความราบรื่น ไม่มีเสียงที่โด่งหรือแข็งในทุกย่านนะฮะทั้งย่านเสียงแหลมเสียงกลางแล้วก็ความถี่ต่ำเนี่ย เพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับบางสายเนี่ย บางทีใส่เข้าไปเนี่ย บางทีมันฟังไม่ได้เลยนะครับสายใหม่ๆบางเส้นเนี่ยจะต้องใช้เวลาการ burn ที่ค่อนข้างยาวนาน แต่อันเนี้ย มีแววที่ ลงตัว ในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าหางเสียงเนี่ยอาจจะขาดการ ทอดประกายที่อย่างที่ควรจะเป็นนะใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าคือมีแต่ว่ามันห้วนไปนิดนึง นะ เสียงกลางก็ทำนองเดียวกันคือ ยังไม่ออดอ้อนหรือว่าไม่มีความลื่นไหลเท่าที่ควรขาด เขาเรียกอะไรเหมือนขาดอารมณ์ไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้อย่างที่บอกนะอันนี้เราต้อง เข้าใจก่อนว่าที่มันไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้ดีมากนะฮะมันขาดอยู่แค่นิดนึงนะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของสายที่ใหม่นะครับยังไม่ได้ทิ้งตัวยังไม่ได้ ตัวนำเนี่ยยังไม่ได้ รับกระแสที่เต็มที่นะฮะเมื่อ ใช้ไปจนอย่างที่บอกฮะประมาณ80ชั่วโมงด้วยสัญญาณที่เป็น burn in สลับกับสัญญาณที่เป็นเพลงปกตินะฮะ ถือว่า ประกายของเสียงแหลมที่ สั้นไปนิดนึงเนี่ย ก็จะ ทำออกมาได้อย่าง ยาวนานขึ้นแต่ว่าไม่ได้ยาวจน เขาเรียกอะไรฟุ้ง หรือว่าลากจนแบบเจตนาลากอันนั้นเรียกว่าเจตนานะมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูเหมือนเป็นเงาสะท้อนไปหมดนะอันนั้นผมว่ามันจะเกินพอดีไป นะครับย่านเสียงกลางเอง เมื่อ burn in ระดับนี้แล้ว ก็ถือว่า ถ่ายทอดเสียงร้องที่เป็นเสียงผู้ชายหรือเสียงผู้หญิงเนี่ยได้อย่างค่อนข้างสมบูรณ์แบบ นะครับมีความน่าฟังที่ดีขึ้น มีการออดอ้อนอารมณ์เพลงเนี่ยมาเต็มอย่างที่ ควรจะเป็น นะครับแล้วรายละเอียดลึกๆเนี่ย ก็จะมีให้ได้ยินนะฮะถ้าเขาบันทึกมาอยู่ในแผ่นเนี่ยคุณจะได้ยินรายละเอียด ต่างๆที่บางทีอาจจะไม่เคยสังเกตมาก่อนเสียงทุ้ม มีการเก็บตัวที่ฉับไวนะครับไม่บวมคลาง น้ำหนักเสียงทำได้ดี มีมวลเข้มข้น อันนี้ก็อยู่ที่ แผ่นที่บันทึกมาด้วยนะครับถ้าคุณใช้แผ่นที่ไม่มีเสียงเบส ไม่มีความถี่ต่ำ Life Audio Essence MK2 ก็จะ เป็นไปตามนั้นครับ ไม่มีการ boost เสียงขึ้นมาเพื่อให้เสียงเนี่ยมันดูมหึมานะแต่ว่าถ้าเป็นแผ่นที่มีเสียงตีกลองนะครับหรือพวก double bass ต่างๆ ตัว Essence MK2 ของ Life Audio เนี่ยนะฮะก็จะนำเสนอโน้ตที่เป็นโน้ตของการ double bass หรือว่า หนังกลองจะทำให้คุณได้รับรู้และก็สัมผัสของแรงกระเพื่อมต่างๆของชิ้นดนตรีเหล่านั้นได้ครับ อย่างที่บอก ไปนะครับ เรื่อง องค์ประกอบของสายก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้สายเนี่ยน่าฟังหรือไม่น่าฟัง แต่สุดท้ายเราก็มายืนยันกันด้วยการใช้ หูนะครับ ว่าฟังแล้วเสียงมันเป็นยังไง สำหรับท่านที่ อาจจะยังไม่เคยสัมผัส กับ Life Audio มาก่อนนะครับ ท่านลองเปิดใจดูนะครับ ลองติดต่อขอยืมเข้าไปนะฮะ แล้วก็ลองฟังด้วยหูของท่านใน system ของท่านนะครับ ผมเชื่อว่า ท่านจะได้รับประสบการณ์ที่ ดีจริงๆครับ